โอเค คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชม วิธีการซ่อม ฮอนด้า เวฟ 100 รหัส S นะครับ แก้ปัญหาการที่ว่า สตาร์ทไม่ติดนะครับ การประมาณว่า นี่ครับ เราสามารถใช้มือเนี่ย ยันขาสตาร์ทลงได้แบบ ง่ายๆเลยนะ ไม่มีการดีดสู้มือ อาการประมาณว่าไม่มีกำลังอัดในห้องเผาไหม้นะ ถ้า เจออาการแบบนี้เนี่ยให้เรามุ่งประเด็นมาที่ส่วนนี้เลยนะ ส่วนฝาสูบ ส่วนเสื้อสูบ ลูกสูบแฟน เดี๋ยวผมขอเวลา รื้อสักครู่นะ เพราะรื้อเยอะอยู่สมควรนะ อาการแบบนี้พบเจอบ่อยครับ ซ่อมบ่อยมากเลยอาการนี้ กับรถที่ ผ่านการใช้งานมาหลายๆปี เป็นอาการที่ช่างชอบพูดกันว่า เครื่องหลวมนะ อาการจะคล้ายๆกับคลิปที่แล้วที่ผมซ่อม Honda Dream ครับ Honda Dream น็อตดิสถ้อยเสียยาวเป็นกิโลแล้วครับรถคันนี้ ยาวเป็นกิโลแล้ว ด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ ยาวเป็นกิโลเหมือนกันครับ เหมือนว่าเกลียว ถ้อยเสียมันจะเสียนะ ถึงเป็นแบบนี้ โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยมันพันลวดไว้ พันลวดไว้ครับ พันลวดไว้ครับ นี่เหมือนกันพันลวดไว้ ไม่อยากจะออกอีก ต่อไปก็ถอด น็อตยึด คอ ID หรือว่าคอคาบูครับ โดยส่วนมาก standard มันจะเป็น น็อตเบอร์8นะครับ จุดนี้เนี่ยถ้ากุญแจเหลี่ยมไม่ดีหมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์ ถอดครับ ต้องหากุญแจเหลี่ยมดีๆนะ เพราะน็อตมันแน่นมากครับ ครับอยู่ในที่แคบ ทำให้เราทำงานลำบาก อยากจะออก ไม่อยากจะออกอีก เสร็จแล้วเดี๋ยวถอดน็อต ถอดน็อตฝาสูบ น็อตฝาสูบก็จะเป็น เบอร์ 10นะครับ 10หาเครื่องมือพิเศษก่อน ตั้งอยู่ศูนย์ใต้บนก่อนก็ได้ครับนี่ตำแหน่งศูนย์ใต้บน แล้วค่อยไขน็อต แต่ถ้าใครชำนาญแล้ว ถอดใน ให้อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญนะก็แนะนำให้ถอด ก่อนถอดเนี่ยก็ให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์ใต้บน อันนี้จะเป็นเบอร์8ครับถอดง่ายหน่อย เป็นดีมที่ผมถอดเมื่อวันนั้นเป็นเบอร์10นะ ทำให้ล้อหน้ามันลอยครับ ทำให้ล้อหน้ามันลอย อยากจะออก ชอบความรุนแรงครับ เนี่ยตำแหน่งศูนย์ใต้บนนะ ตำแหน่งศูนย์ใต้บนก็จะ แค่เราเล่นก็จะโยกได้ ให้ตัวได้ ถอดเสื้อสูท ถอดเสื้อสูบออกมาเพื่อจะประเมินว่า เราควรจะ ซ่อมรถคันนี้อย่างไรดี โอ้โห เสื้อสูบบางมากครับ ปอกสูบบางมากครับ เดี๋ยวเช็ควาล์วก่อน วาล์วรั่วแล้ว แต่โดยมากแล้วน่าจะวาล์วรั่วนะรถพวกนี้โอ้โหไหลโจ๊กครับ วาล์วดีไม่รอดครับ ไอเสียพอได้อยู่ ไอเสียพอได้อยู่แต่ไอดีไม่รอดครับ ไอดีไม่รอด ไอดีไหลโจ๊กเลย มาแนวด้วยกันกับ Honda Dream ครับ การเสียใกล้เคียงกัน แต่ของคันนี้แม่งลูกสูบแหวนเนี่ย ไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดครับ แหวนไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห แหวนห่างเป็นกิโลแล้วครับ ห่างเป็นกิโลเลยครับ มองเห็นไหม แหวนห่างเป็นกิโลแล้วครับ ลูกสูบแหวนหลวม วาล์วรั่วครับคันนี้